Yeah, what's up everyone? Welcome to DJ Ten Smith Channel. Yeah! สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ ten cave House of Toys และนี่ก็คือ episode Lego Shang-Chi and the Legend of Ten Rings. Ten Rings ยังไม่มาสักทีเลยนะ รออยู่นะครับ เดี๋ยว Ten Rings Prop 1ต่อ 1 จะมาแล้วรอติดตามชมกำลังเดินทางมาเร็วๆนี้ที่ ten cave นะครับ ถ้าใครอยากดูไม่อยากพลาดนะ กดติดตามกด Subscribe ไว้เลยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ ก่อนที่จะไปดู Ten Rings กันก็จัดเลโก้มาก่อนเลยนะ คราวที่แล้วได้ดูของ Eternals ไปแล้ว 4 ชุด เรียบร้อยอาริเชมยานโดโมครบทุกตัว ผมก็จัด Shang-Chi มาด้วยนะครับ เลโก้ก็ปล่อยนะ เลโก้ชุดนี้ก่อนหนังจะเข้าอีกเหมือนเดิมเลย spoil ก่อนเลย แต่มันก็ไม่ได้ spoil เท่าไหร่หรอกเราก็ไม่รู้หรอกว่าหนังมันจะเป็นยังไง แค่รู้ว่าเฮ้ยตัวละครมีอะไรบ้างนู่นนั่นนี่นะ เซตที่คนที่ไม่ชอบน่าจะเป็นสไปเดอร์แมนมากกว่าสำหรับ Shang-Chi ก็หนังออกมาเรียบร้อยเข้า Disney Plus เรียบร้อย ผมก็จัดดูไปแล้ว 2 รอบนะ ก็ชอบมากๆนะ รอดูกับ Shang-Chi เพราะว่ามันเป็น Asian นะซูเปอร์ฮีโร่จริงๆ แบบคนแรกเลยใน MCU ก็เท่มากๆนะครับ แล้วเลโก้ก็ปล่อยออกมา 2 ชุดด้วยกัน 2 เซตนะ อยู่ข้างหน้านี้แล้วนะครับ อยากต่อมากๆแล้วนะ อยากได้ figure minifigure Shang-Chi wenwu นะ หลายคนเลยหลาย character เหมือนกันจากเรื่องนี้นะครับผม กล่องแรกมาดูก่อนเลย อันนี้ถือว่าเป็นเซตเล็กนะ ราคาอยู่ที่ 1,100 ต้นๆ ประมาณนี้นะครับ กับ number 76176 นะครับ Escape from Ten Rings นะ ก็เป็นฉากที่เคที่ฉากที่ Shang-Chi นะขับรถหนีออกมาจากฐานทัพ Ten Rings ของพ่อเขานะครับ ออกมาก็จะมีรถนะในหนังจะเป็น SUV ยี่ห้ออะไรไม่รู้ ไม่ได้เป็นสีเหลืองนะ เหมือนจะเป็นสีดำนะครับ แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์มาให้ 2 คัน แล้วก็มีตัวแท่นเหมือนเป็นยิงปืนนะ minifigure มี 5 ตัว มีมอริส มี Shang-Chi มี wenwu มีเคที่แล้วก็มี Razor Fist นะครับ 5 ตัวแบบนี้เลยสำหรับเซตนี้ก็ถือว่าเท่มากๆ แต่จะมาลุ้นกันว่าเขามี Ten Rings มาให้ 10 วงหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกันนะครับกับเซตนี้ เซตที่ 2 ครับ อันนี้ก็เป็นเซตใหญ่หน่อยราคาอยู่ประมาณ 1,500 บาทนะครับที่ Lego Store 76177 Battle at the Ancient Village นะครับนะการต่อสู้ที่หมู่บ้าน เซตนี้ไฮไลท์เลยก็คือเจ้า Great Protector มังกรตัวนี้แหละนะครับจาก Shang-Chi แล้วก็มี minifigures มาให้ 5 ตัวเหมือนกันนะครับ มี Morris Shang-Chi เซียวหลิง wenwu แล้วก็ Death Dealer นะครับ minifigure ก็จะซ้ำนะ2กล่องนี้เราก็จะได้ Shang-Chi 2 ตัวกับ wenwu 2 ตัวนะครับ ตัวอื่นก็จะแตกต่าง อ้อมีมอริสซ้ำมาอีกตัวหนึ่งด้วยนะ เช่นเคยครับ เดี๋ยวจะไปไลฟ์สดต่อให้ดูบน TikTok ที่ช่อง DJ Ten Smith นะ ถามว่าทำไมไม่ไลฟ์สดต่อทาง YouTube มีน้องๆ ถามมาเหมือนกัน ปกติเวลาผมต่อผมชอบเปิดเพลงฟัง พอไลฟ์สดบน YouTube แล้วเปิดเพลงมันโดนลิขสิทธิ์ก็เลยไปเปิดนะเล่นบน TikTok ดีกว่านะครับ ใครอยากดูก็ตามไปดูนะ 2 ชุดนี้ไม่คิดว่าน่าจะนานนะครับ เดี๋ยวต่อวันเดียวเสร็จเลยแหละ 2 กล่องนะ แล้วเดี๋ยวก็วาร์ปกลับมาให้ดูที่ YouTube เหมือนเดิมนะ ติดตามชมได้เลย ทาดานเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับกับ LEGO Shang-Chi ทั้ง 2 เซตนะครับ ใช้เวลาต่อไปก็ประมาณ 2 ชั่วโมงเท่านั้นเองนะ 2 กล่องไลฟ์สดต่อไปตอบคอมเมนต์ไปเรื่อยๆนะ สนุกดีกับ 2 เซตนี้นะครับ สิ่งที่คาดหวังไว้นะเกี่ยวกับเรื่อง Ten Rings 2 ชุดรวมกันแล้วได้ 11 วงตอนแรกนึกว่าจะมีแค่ 9 นะครับ ได้ 11 มาเขาก็ใจดีมากเลโก้นึกว่าจะไม่ครบแล้ว Ten Rings ก็เท่เลยนะมังกรก็สวยเลยนะครับผมเป็น ball joint ขยับเป็นเหมือน action figure ได้เลย จะจัดธงจัดท่ามันให้มันดัดยังไงก็ เจ๋าเลยนะ มีฐานเป็นน้ำมามีเอฟเฟกต์น้ำพ่นน้ำ สวยงามนะครับ รถก็โอเค มอเตอร์ไซค์2คัน แล้วก็มีเซอร์ไพรส์นะ หน้ากล่องมันจะเหมือนมีปืนนะแค่อันเดียวแต่ก็มีมาให้ 2 ชุด แล้วก็มีเป็นเหมือนฐานอาวุธนิดหน่อยมาให้นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูรายละเอียดทีละกล่องกันเลยทีละชุดว่าหน้าตาเป็นยังไง let's go เซตแรกนะครับผมกับชุดที่เป็นรถหนีออกมานะ ถ้าตามในหนังก็จะเป็น SUV สีดำนะครับ แต่นี่เลโก้จัดมาเป็นสีเหลืองก็หนาบึกบึนดีนะแต่ไม่มีเก้าอี้นั่งนะรถคันนี้แปลกๆ เบาะไม่มีนะก็แต่เอาเลโก้ minifigure เข้าไปได้แหละครับ ด้านในประตูเปิดไม่ได้ ฝากระโปรงเปิดไม่ได้ไม่ได้มีรายละเอียดขนาดนั้น แต่ล้อเข็นเล่นได้นะครับ มอเตอร์ไซค์2คันเหมือนกันเลย แค่มีสติกเกอร์คนละลาย ปืนฐานยิงมียิงกระสุน 2 แบบนะ เป็นกลมๆแบนๆกับเป็นแท่งยาวๆนะครับ แล้วก็ฐานอาวุธก็ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะ แค่เป็นที่เสียบอาวุธโชว์เฉยๆ minifigure นะครับ 5 ตัวนะ มีมอริส มี shangchi มี wenwu มีเรเซอร์ฟิชแล้วก็มีเคที่เคที่ให้ธนูมาด้วยนะ แล้วก็ใส่เป็นชุดสีแดง เหมือนพร้อมออกรบตอนหมู่บ้านแล้วด้วยนี่ก็เจ๋งเหมือนกันนะครับ แล้วก็มี Ten Rings มาให้ 4 วง ชอบมากกับ Ten Rings มันเป็นสีทองโครเมียมเงามาเลยนะ สวยมากๆนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็เก๋มากนะ ตอนต่อมีน้องคนหนึ่งทักมาพอดีว่าพี่ลองเอาใส่เข้าไปในแขนได้ไหมนะจะให้มันถือที่มือก็ได้ หรือว่าใส่เข้าไปที่แขนก็ได้นะครับ เจ๋งเลยเลโก้ก็ใส่รายละเอียดนี้มาถือว่าดีเลย The Great Protector มังกรก็เท่เลยนะครับ ตัวนี้อย่างที่บอกก็คือมันเป็น ball joint สามารถขยับปรับท่ามันได้เป็นเหมือน action figure เลย มีพ่นน้ำออกมาสวยเลย มีสติกเกอร์เยอะหน่อยนะ ต้องติดสติกเกอร์พวกลายเกร็ดมังกรเยอะหน่อยนะครับสำหรับ Great Protector แล้วก็minifigure 5 ตัวมีมอริสที่จะซ้ำกับเซตที่แล้วนะครับ มี shangchi กับ wenwu เหมือนกับเซตที่แล้วเลยนะแต่จะมีกระบองมาให้ shangchi ด้วย แล้วก็มี Ten Rings นะครับ กับตัวเอฟเฟกที่ wenwu ถือตามหน้ากล่องแบบนี้ 5 วง แล้วก็มีเพิ่มมาให้อีก 2 วง ก็เอามาใส่แขนเล่นที่ shangchi อย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็มี Death Dealer พร้อมกับอาวุธ แล้วก็แน่นอนเซียวหลิงนะครับมาน่ารักมากนะ เสียดายไม่มีอาวุธของเซียวหลิงมาให้นะครับ ชุดนี้ก็ถือว่าโอเค ครบแก๊ง shangchi เป็นที่เรียบร้อยครับ จบแล้วครับ lego Shang-Chi 2 ชุดนะ เขาไม่ได้ออกมามากกว่านี้แล้วนะสำหรับ lego Shang-Chi นะครับ ก็ถือว่าโอเคประมาณนี้เลย เพราะว่าใจจริง ๆ แล้วก็อยากได้แค่minifigure ให้ครบแก๊งเลยนะครับ ได้ Great Protector ได้รถ ได้มอเตอร์ไซค์เข้ามาเล่นกับฉาก Avenger City ได้ด้วยก็ถือว่าแจ๋วเลย แล้วก็ Ten Rings มาครบนะ ชุดสวย ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรแล้วกับเซตนี้ก็ถือว่าเจ๋งเลย ใครอยากได้ก็ลองไปหาดูนะ ชุด 1,000 กว่าบาทนะครับ รอตอน Lazada ลด 12 12 เร็วๆนี้ ก็อาจจะถูกก็ได้นะ อาจจะเหลือหลักร้อยเป็นไปได้หรือเปล่า ลองดูนะครับ มีพวกคูปองคูปองอะไรเงี้ยก็ใส่เข้าไปนะ เวลาช็อปออนไลน์ใจเย็นๆนะ ของยังมีเหลืออยู่นะครับ ยังไม่หมดนะกับ lego Shang-Chi ทั้ง 2 ชุด เอาละแล้วเดี๋ยวต่อไปยังเหลือเซต Infinity Saga ที่จัดมายานอีก 3 ลำ Black Panther Thanos แล้วก็ The Guardian Ship นะครับ รอติดตามชม ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปให้ด้วยนะครับ ใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกด Subscribe ไปด้วยเลย แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้านะครับ ไปละ Peace.